เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับ และใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามช่องใหม่ของพี่โก้ฝากกดติดตามนิดหนึ่งนะครับผมมา
Okay.
สำหรับวันนี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตใหม่ว่าจะมีอะไรบ้างที่เข้ามาในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากน้องๆกระทืบไลค์คนละหนึ่งไลค์กันหน่อยนะครับและใครกดแชร์ได้ก็กดแชร์ด้วยนะครับโอเคมาดูกันเลยอันดับแรกนะครับหลังจากที่ทางผู้พัฒนานะครับผมได้ปล่อย teaser ออกมารอบที่แล้วนะครับเรื่องของภูเขาไฟแต่ว่าภูเขาไฟก็อัปเดตได้น้อยมากนะครับผมซึ่งไม่ได้อัปเดตแบบถ้ำใต้ภูเขาไฟลอตลิสเลยเออมันต้องมาแล้วแหละรอบนี้เนี่ยครับผมถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเหมือนจะแบบมีอะไรกุญแจให้เปิดอีกหรือว่าเป็นสัญลักษณ์รูปปลากันแน่ทุกคนใครรู้ช่วยบอกทีนะครับนี่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์รูปปลาหรือเปล่าหรือว่าเป็นถ้ำใต้ลอตลิสอยู่ใต้ลาวากันแน่เออไม่เห็นจุดนี้เลยนะใครเคยเห็นที่ไหนบ้างนะคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะถ้าใครเข้าไปได้นะเออในลาวานี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบเท่านี้นะครับผมโอเค ไปลำดับถัดไปกันดีกว่านะครับรอบที่แล้วนี่รู้สึกว่ามันจะมาแค่อีเวนต์นี้นะก็คือได้เรือฟรีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับให้รีบเลยเพราะว่ามันใกล้อัปเดตแล้วพรุ่งนี้อัปเดตแล้วนะครับและก็มีปริศนาใหม่อันนี้มาปล่อยมาเป็น teaser วิดีโออีกแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะมีเขาเรียกว่า เจ้าเลโก้เนี่ยนะครับผมตุยอยู่ตรงกลางนะผมอ่าแต่บนท้องของมันเนี่ยมีแมวอยู่เฮ้ยสังเกตดีๆนะเห็นแมวไหมทุกคนเมื่อกี้เอาดีๆเห็นป่ะน่ะน่ะเห็นป่ะ อยู่ที่ท้องอ่ะพอดีเลยเห็นป่ะมีแมวอยู่ซึ่งเป็นปริศนาอะไรไม่รู้เกี่ยวกับแมวแต่ตอนนี้นะครับผมพวกเรา จี เอ็ม เนี่ยหรือว่าเราผู้พัฒนาเนี่ยนะครับผมก็ได้เอาออกมาทำแบบว่าเป็นเฉลย teaser แล้วนะครับผมว่าแมวตัวนี้มันจะเข้ามาด้วยนะครับผมในรอบนี้ซึ่งเข้ามาแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมสามารถไปไขปริศนาได้นะครับซึ่งผู้พัฒนาสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะทิ้ง ร่องรอยของปริศนาให้เราไปแบบแก้ไขแล้วนะครับผมว่าหรือว่าใครแก้นะผมว่า นะหรือว่าไปตามหาเลยนะครับซึ่งถ้าเราเดินเรือไปทางด้านขวามือถ้าออกจากเกาะบูสวูดหรือว่าเกาะแรกนะครับให้เราเลี้ยวขวาเนี่ยไปเรื่อยๆเราจะเจอเกาะอยู่เกาะหนึ่งนะครับอ่าชื่อว่าเกาะบิสเคนะครับผมเกาะนี้นั่นเองนะครับอ่าซึ่งมันจะมีประตูลับอยู่นะครับซึ่งจะเป็นห้องลับของแอดมินซึ่งพี่โก้เคยทำไปแล้วนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูฮะว่าอยู่ตรงไหนเปิดยังไงซึ่งมาเปิดที่ประตูบานนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะตอนนี้แอดมินทำเสร็จแล้วคือมีปุ่มให้อ่านตรงนี้เป็นข้อความนะครับหนึ่งปุ่มแต่ถ้าเราจะกดตรงกลางเนี่ยมันก็สามารถเข้าได้เลยบางคนมากดอ่านตรงนี้ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนี่แล้วก็เดินลงไปนี่เป็นห้องแอดมินเลยนะครับซึ่งแอดมินเนี่ยครับผมห้องแอดมินนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ในปริศนาที่โต๊ะตรงนี้เหมือนกันนะเออแต่ปกติมันจะมีแมวฮะ แต่จริงๆนะครับเขาได้ทิ้งปริศนาไว้ตรงนี้แล้วนะครับว่าอัปเดตหน้าเนี่ยมันต้องมีแมวมาแน่นอนโอ้โหแมวอย่างเยอะนะครับแล้วแมวเนี้ยมันหาได้จากไหนนะครับพี่โก้เดาว่าน่าจะเป็น quest นะครับเพราะว่า จี เอ็ม ได้ออกมาทำคลิปแล้วนะครับว่ามันอยู่ที่ล็อตลิสนะครับผมอ่าไม่ใช่ล็อตลิสทุยฟอร์ซาเกนนะครับผมในอัปเดตหน้าเห็นป่ะซึ่งพ่อค้าโจรสลัดถืออยู่เลยนี่โอ้โหเป็นไงเออเป็นไอเทมใหม่เลยนะระเบิดปึ๋งปึ๋งอยู่ตรงนี้เลยที่ merchant นะฮะโอเคครับผมก็จบไปสำหรับเรื่องเจ้าแมวนี้ลืมบอกไปนะครับผมเจ้าแมวนี้มันน่าจะเป็นเรือนะครับผมที่อัปเดตมาอย่างแน่นอนเรือเร็วเรือเร็วเออเรือแมวก็มานะและอัปเดตต่อไปนะครับเหมือนจะ อย่างที่พี่โก้คิดหรือเปล่านะครับผมมานะเมืองหิมะจะกลับมาหรือว่าเมืองคริสต์มาสนะครับหรือเปล่านะฮะอ่า ซึ่งเป็นรูปหัวใจด้วยนะเห็นป่ะสังเกตจากสลิงนะครับแล้วก็ต้นสนอ่าสัญลักษณ์ของต้นสนอ่ะเออนะครับในรอบที่แล้วที่แบบให้เราเข้าไปตกปลา limited กันที่แบบมีลูกแก้วอ่ะกดลูกแก้วแล้วไปได้ซึ่งไม่แน่นะอาจจะเปิดกลับมาอีกครั้งนะครับผมอ่าหรือใครคิดว่าเป็นสถานที่ใหม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยว่ามันคือสถานที่ไหนนะครับและที่สำคัญนี่มันมีกลวยอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเหมือนมีใครตกน้ำอะไรบริเวณนี้ให้เราได้สืบกันอีกนะครับผมว่าปริศนาต่อไปเนี่ยมันคือปริศนาเกี่ยวกับอะไรนะครับผมมา โอเคนะ ตรงนี้ก็จบกันไปนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปต่อเลยแล้วกัน let's go นะครับปริศนาต่อมานะครับผมเหมือนจะมีประตูลับเพิ่มก็มีประตูเลยตรงนี้นะครับเหมือนเขาบอกว่าเป็นประตูอันที่สี่นะใครรู้บ้างว่าเป็นประตูลับอะไรพี่โก้สงสัยเหมือนกันเพราะว่าหาอันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยยังหาไม่เจอเลยเอออยากหาให้เจอเหมือนกันแต่อันนี้บอกว่ามีสี่อันนะครับเออแสดงว่าอัปเดตหน้าเนี่ยต้องเป็นอัปเดตที่โคตรจะใหญ่อย่างแน่นอนนะครับก็รอติดตามกันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวพี่โก้ทำอัปเดตลงช่องแน่นอนสำหรับใครที่อยากรู้เนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมมานะต่อไปยังไม่สุดยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับซึ่ง ทางเราผู้พัฒนาปล่อยออกมาแล้วตรงเคนนะครับผมข้างรถลิสมันจะมีนี่เลยเรือดำน้ำทุกคนหรือนี่มันจะเป็นไอเทมใหม่ที่พลิกประวัติศาสตร์ในการตกปลาเออเราไปตกกันใต้น้ำเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นขึ้นกว่าเดิมนะผมว่าถ้ามีเรือดำน้ำเนี่ยมันต้องแบบสุดยอดแน่ๆลงไปเมืองบาดาลอะไรเงี้ยแบบ ง่ายสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยหรือจะมีเมืองบาดาลใหม่เออก็อาจจะเป็นไปได้นะเอาแล้วครับสำหรับอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาข่าวคราวนะครับว่าอัปเดตหน้านะครับ spoil มีอะไรบ้างก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วปุ่มกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าอัปเดตมาเมื่อไหร่พี่โก้มา ทำคลิปบอกแน่นอนนะครับว่าต้องทำ quest หรือว่ารับของอะไรยังไงนะครับกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวไปตกปลาเก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วเพื่ออัปเดตหน้านะครับเดี๋ยวเอาว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม